ก็แน่นอนตัวนที่งูจงอางนะครับก็เราได้รับแจ้งนะว่ามีงูลงมาเล่นน้าซึ่งจริงแล้วมันก็จะเป็นปกติของงูในช่วงที่อากาศร้อนมากครับก็คือว่างูเป็นสัตว์เล็ดเย็นนะฮะแล้วก็จําเป็นที่จะต้องใช้คุณลูกภูมิรอบตัวในการปรับอุณหกภูมิเขาไม่สามารถที่จะปรับอุณหกภูมิเองได้ซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะหลุดไปแล้วนะครับเพราะว่าจังหวะที่น้องอันวิ่งมาดักทางนี้งูมันขึ้นลบนะครับ ขึ้นไปมันขึ้นมาแล้วขึ้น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 แล้ว,ลวอันล็อขอบอยู่ล็อขอบอยู่ล็อขอบอยู่ข้างหน้าข้างหน้านคือปกติพอเป็นเงี้ยคือยอมหมุมยอมจริงเพราะว่ามันมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงนะฮะแต่อันเห็นพอดีหรือไงใช่คือ,คอมันเลยตัดหน้าผ่านแล้วตรงตรงที่ล็กเนี่ยมันมีช่องว่างพาอดีก็ลเลยเข้าไปคว้าหางกันได้จังหวะที่อันนี้ถือว่ายอมรับว่าฟุกมากๆนะครับก็คือว่า เมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่จับออกมาเนี่ยต้องยอมรับว,ว่าตัวนี้พฤติกรรมน่ากลัวมาก,มากอันตรายมากเพราะว่าเวลาเขาฉกเนี่ยเขาไม่ได้ฉกเฉยๆแล้วเขาเขาตั้งขึง้นสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาฉกไปแล้วเขาก็มีการใช้แรงเฉืยก็คือว่าแรงในการฉกเนี่ยนะครับพุ่งไปข้างหน้าอีกอ้แย้หโูเฮ้ยอ่านต้องระวงังมันสไลด์อ่ะมันฉกไม่ได้ฉกแค่มันไม่ได้ฉกตัวสไลด์เลยพฤติกรรมตะโกนเห็นไหมเห็นไหม เรียกว่า2จังหวะคือว่าพุ่งฉกแล้วจังหวะหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการใช้กล้ามเนื้อท้องนะครับในการที่จะเคลื่อนตัวเพื่อให้ระยะทางไกลขึ้นซึ่งงูจงอางที่มีลักษณะนี้เป็นงูจงอางที่ผมพูดตรงว่าอันตรายมากเพราะว่าเราจะไม่ค่อยแม่นในการกะระยะน,นะฮะเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยปกติเราคิดว่าเขาฉกแค่นี้แต่พอมันฉกแล้วมีการไหลเข้ามาอย่างเนี้ยบางครั้งอาจจะถึงขาเราได้เลยนะครับแล้วก็มีสมาธิที่ค่อนข้างวองแวก เมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นจังหวะทีะ่ผมมีการทดสอบพฤติกรรมดูแล้วว่านิ่งพอก็เลยใช้วิธีการจับโดยที่ว่าไม่ได้มีน้องมาช่วยมาดึงหางเพราะว่าตัวน,นี้มันจะไวมากจับหางปุ๊บพุ่งกลับเข้าหาเลยนะครับซึ่งก็ควบคุมลําบากก็เลยจําเป็นที่จะต้องเก็บงานให้เร็วที่สุดก็คือปิดจ็อบไปเลยคือบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคิดว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเล่นไม่ใช่การเล่นครับเป็นการข้อหนึ่งก็คือว่าเป็นการทําให้เขาใช้พลังงานไป คือถ้าง,งูส,สดเนี่ยจะไวมากแล้วก็จับเวลาจับแสอันตรายมากนะครับรวมทั้งาบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอาจจะกระระยะพลาดผมก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับเรื่องความอันตรายก็คือว่ามีการให้เขาใช้พลังงานจนเขาอาจจะมีความสึกว่าเหนื่อยพราะเหนื่อยเนี่ยเขาจะช้าลงพอช้าลงแล้วก็การตอบสนองทางนักการมองเห็นเขาก็จะช้าลงเช่นกันนะครับซึ่งส่วนมากเราก็จะใช้ระยะเวลาตอนนั้นในการจับนั่นเองนะครับอ่ะโอเคอยากให้พี่จับไนหะ โนะอุน้นสัยงูแต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันคุณอย่าคิดว่า,างูชนิดนี้เห็นไม่ค่อยดุเราจะสามารถจับพอได้ทุกตัวหรือว่าเขาจะเสื่อมเสื่มอมแนั้นทตัวไม่ใช่บางตัวก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างก็คือว่าบางครั้งบางตัวอาจจะมีอารมณ์ที่ขี้งุ่นงีบบางตัวอารมณ์เรียบร้อยสงบนะครับรวมถึงนะะอันตรายอย่างไนะฮะ ถึงอันตรายอย่ไหมนะครับอันตรายมากเลยจะเล่นข่าวผมซะละคือไม่ยอมจริงๆเลยคือต่อให้เป็นตัวสมมติว่าวันนี้เนี่ยงูตัวนี้เขามีพฤติกรรมที่ไม่ก้าวร้าวนะครับเราจับเล่นได้แต่อีกวันหนึ่งเนี่ยพฤติกรรมอาจจะเปลี่ยนไปได้อันนี้คือสิ่งที่เราห้ามประมาทเด็ดขาดคือบางคนอาจจะมีความประมาทนะครับเช่นเขาเห็นงูตัวนี้ไม่ค่อยก้าวร้าวไม่ค่อยกัดไม่ค่อยอะไรก็เลยไม่ค่อยระวังตัวบางวันครับ มันจะมีวันที่เขาเอารมณ์งุ่หหิดเช่นอากาศร้อนๆแบบนี้พอร้อนปุ๊บเขาจะงุ่งหงิดแล้วก็พฤติกรรมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทนันทีนะฮะโอเคฮะก็ถือได้ว่าจตัวนี้นะครับเป็นจงอานะครับที่ดุที่สุดจริงๆโหดจริงๆนะก็เดี๋ยวเราจะนำนจงอาหตัวนี้ไปปล่อยที่อื่นนะครับจะได้ไม่มีปัญหากับชุมชนแถวนี้นะครับโอเคครับ